ซื้อลมหายใจ ไม่ได้ รวยเงินมาแค่ไหน วิ่งหนีตาย
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมช่างเจมส์นะครับ จากทางร้าน JKT เดี๋ยววันนี้ผมมาส่งงานนะครับให้กับลูกค้านะพอดีลูกค้าออเดอร์เข้ามานะครับ เป็นปรี งานโมนะครับ ผมเป็นปรีหลอดงานโมจากทางร้านนะครับ ผมก็ตัวนี้นะครับก็ทำการโมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออเดอร์ลูกค้าโอนเงินเรียบร้อยนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะจัดส่งไปให้วันนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวมา test ให้ก่อนส่งนะครับ ลูกค้า ยิงโจทย์เข้ามาผมนะครับ บอกว่าต้องการปรีที่ ฟังในรถนะครับ ผมไม่ได้เน้นโชว์เน้นอะไรเยอะนะครับ แต่ว่าปรีหลอด body ตัวเนี้ยนะครับ ผมก็เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ผมทำให้ออกกึ่งฟังกึ่งโชว์ได้แล้ว แต่ว่าในเนื้อของหลอดนะครับ มันก็ยังติดฟังอยู่ดีนะครับ ผมก็ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับ ในเรื่องของฟังในรถนะครับ ผมใช้โทรศัพท์มือถือ Huawei Mate 20X นะครับในการอัดเสียงครั้งนี้นะครับ ผมเสียงอาจจะไม่ใกล้เคียงสักเท่าไหร่ แต่ก็พอที่จะฟังในเรื่องของบุคลิกออกนะครับนะว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ก็รบกวนนะครับ ผมลูกค้านะใส่ หูฟังนะครับ ผม ด้วยนะครับ ผมอ่ะโอเค เดี๋ยวลองไปฟังดูครับ ปรีนี่ปิดเสียงหมดนะที่ผมเบาเอาไว้เมื่อกี้นะครับ
ไม่ได้ รวยเงินมาแค่ไหน วิ่งหนีตายไม่พ้น ใคร ไหนที่มองข้ามคน
เดี๋ยว
ยาก
ฟังเฉพาะเสียงกลางก่อนนะครับ
ก็ไม่ใช่คนเหมือนกัน เศรษฐีกลายเป็นยาจก วันนี้พกนั่งเครื่องบินเลยนั้น อยู่หอคอยกอดเพชรพลอยวันวานวันนี้ขอทาน ตกสวรรค์เร็วจัง ทำความดีนั้นยากใจหายเป็นคนร้ายละง่ายปานยาสาทำความเลวละเดียวเดียวก็ดัง แต่ระวังเวรกรรมตามหาใส่สุดรู้ดูเป็นผู้ดีใจนั้นสิเป็นโจรชั่วช้าหน้าหินหินฝ่าตีนนานามีเมตตาธรรมะยิ่งใหญ่ เป็นคนหรือสัตว์
ทีนี้เดี๋ยวลองเพิ่มซับเข้าไปดูด้วยนะครับ
เงินทำไม รวยพันล้านตกสวรรค์ทมไป ตายเมื่อไรก็ไม่ได้ใช้ เงิน อย่าแบ่งชั้นพวกเรานั้นทำเกิน ขอทางเดินให้ คนจนมาก ทำความดีนั้นยากใจหายเป็นคนร้ายง่ายปานยาสั่งทำความเลวละเดียวเดียวก็ดังแต่ระวังเวรกรรมตามหาใส่สูทรู้ดูเป็นผู้ดีใจนั้นสีเป็นโจรชั่วช้าหน้าหินหินกว่าตีนนานามีเมตตาธรรมะยิ่งใหญ่ เป็นคนหรือสัตว์ ต้องวัดค่าด้วยเงินทำไม รวยพันล้านตกสวรรค์ทงไป ตาย
นะครับผมก็จะประมาณนี้นะตัวนี้ก็เป็นซับแยกด้วยนะครับผมแล้วก็โมให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็ทักเข้ามาผมที่เบอร์โทร 0849644001 นะครับ 0849644001 ได้เลยนะครับผมก็ตอนนี้เป็นงานโมราคานะราคาอยู่ 1,990 บาทนะครับเป็นงานโมของทางร้านเลยนะ 1,990 บาทผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมสำหรับลูกค้าที่โอนเงินนะครับถ้าให้ไปเก็บเงินปลายทางผมก็มีบริการนะครับแต่ว่าก็จะมีค่าบริการเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมก็ขอจบรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel เอาไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ